สวัสดีครับ มาอัปเดตซ่อมขยายประกอบคลาสดีเครื่องนี้ครับ จากที่คลิปที่แล้วนะครับ ที่คุณแว่นแจ้งว่ามันบ่ดังข้างหนึ่งเนาะ ที่คุณแว่นบอกว่ามันบ่ดังข้างหนึ่ง ตรวจเช็คไปตรวจเช็คมาครับ ไฟเลี้ยงไบอัสอะ มันบ่จ่ายไปชุดไอ้พวก IC มันเลยเฮ็ดให้บ่ดังอะพี่น้อง <coughs> ซึ่งคุณแว่นเช็คนะครับ ปรากฏว่า R ตัวนี้ครับ เห็นบ่น้อยเนาะ R 10 โอห์มตัวนี้ครับ ขาด มันเลยเฮ็ดให้มันบ่ดัง ไฟบ่ไปเลี้ยงไบอัส อันนี้ครับ จะเทสเรียบร้อยแล้ว โอเคแล้วครับ สำหรับตัวเนี้ย วอลลุ่มบ่มีคอกแคก ยังก็ต่อไฟใส่ครับ ต่อ เดี๋ยวคุณแว่นสิเบิ่งว่ามันต่อหม้องใดกัน ไอ้พวกไฟวิ่งหน้าจอนี่ครับ กันสวยๆเลยครับตัวเนี้ย ถึงโครงมันสิเจาะหลายแหน่ แต่ก็ยังงามอะครับ โดยรวมก็งามเลยทีเดียว สำหรับตัวเนี้ย สเปคอะ 18 นิ้วข้างละ 2 ได้สบายครับ ไปขับกลางแหลมก็ได้ ก็สนใจก็ทักมาได้ครับ เดี๋ยวต่อไฟเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะลงขาอีกทีหนึ่งนะครับ ไฟหน้าแท่น กับต่อพัดลมตัวเนี้ยครับ ก็บ่น่าจะมีปัญหาหยัง ต่อไฟเข้าเนี่ย อันนี้เป็นสวิตช์ชิ่ง 12 โวลต์ครับ ไปเลี้ยงชุดไบอัสของคลาสดี ตัวนี้แรงๆแรงๆครับ สเปคมันอยู่ที่ 800 วัตต์ มอสเฟต 59N30 ครับ นี่ สวยๆครับ ราคาบ่แพงครับพี่น้อง ราคา 3,000 4,000 ได้ บ่แพงครับ ตัวนี้สเปคขับข้าง ครับ เบส 12 นิ้วได้เลยครับ หม้อแปลงตัวนี้เป็นชุดจ่ายไฟของป้องกันลำโพงพี่น้อง แยกต่างหากเลยครับ สวยๆครับ นี่ครับเหลือต่อไฟวิ่ง พัดลมยางแห้งครับ พัดลมระบายความร้อน พัดลมมี3ตัวครับ พัดลมหนึ่งเป่าซิ่ง เป่าซิ่งพวกนี้ครับ ไอ้ตัวเนี้ยมัน ค่อนข้างจะร้อน ก็เลยต้องใส่ซิ่ง แล้วก็เป่าแต่ ตัวเนี้ยบ่ร้อนครับ MOSFET บ่ร้อนซิ่ง MOSFET บ่ร้อนแต่ที่ร้อนพวกเนี้ยครับ ก็เลยต้องใส่พัดลมเป่าจักหน่อย แล้วก็มีพัดลมดูดครับ ดูดออกพร้อมแล้วก็พัดลมเป่า ซิ่งของสวิตชิ่งครับ เนี่ยครับ สวยๆครับ